สวัสดีครับอยู่ช่อง Durian Channel สวนป้าสานะครับ วันนี้ก็ มารีวิวเพื่อนๆนะครับ ก็คือ อยากให้ดูทุเรียนกบทองคำบ้านคมบางนะฮะ ต้นนี้น้องเขาก็ มาเรื่อยๆนะฮะก็ให้ปุ๋ยประจำนะครับ ให้ถี่แต่ว่าไม่ได้ให้เยอะนะฮะให้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าน้องเขาก็จะโตได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ รวดเร็วนะครับผม ทีนี้ก็มันมีวิธีที่ ทำให้น้องเขาโตได้อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าก็จะไม่ได้ทำให้ ทุเรียนโทรมเร็วนะครับ หรือว่าใบไหม้ เลยนะครับ ในส่วนของปุ๋ยตัวนี้ที่ผมใส่เข้าไปก็คือ มันจะ ทำให้ทุเรียนเขาใบไม่ไหม้เลยนะฮะก็คือมันมีจังหวะใส่ที่ ชัดเจนแล้วก็เป็นช่วงๆตามตาราง โปรแกรมที่ผมใส่เลยนะครับ ก็คือผมจะเว้นระยะของ ปุ๋ยนะครับประมาณ 20 วัน แล้วก็ปุ๋ยน้ำสูตรนาโนนี้ก็จะอยู่ในช่วง ต้นเดือน กลางเดือน แล้วก็กลางเดือนก็คือวันที่ 15 แล้วก็ปลายเดือน ก็วันหวยออกนะครับ พูดง่ายๆ ส่วนวันที่ทุก 20 วันก็คือ วันที่ 20 นะครับ วันที่ 10 แล้วก็สิ้นเดือน นะครับ ปุ๋ยพวกนี้มันก็จะนับได้ง่าย แล้วก็ ใบเขาจะไม่ไหม้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้นเขาก็จะโตได้ ต่อเนื่องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆกันไปดูกันได้เลยนะครับ โตแบบธรรมชาติด้วยนะครับ อันนี้กบทองคำ บ้านคมบางนะฮะ นี้ก็ ต้นเขาก็มาตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยนะครับ เพื่อนๆ มาตั้งแต่ต้น สมัยนู้นนะครับ ต้นไม่ได้ใหญ่มาก นะครับ ก็คือต้นเท่านี้เอง ทำให้ดูเนาะทำประมาณยังไงให้ดูเอ่ย เนี่ยฮะ คือยืดมาคืบหนึ่ง จากแต่ก่อนต้นเท่านี้ ต้นเท่านี้นะครับผม แล้วใบนี้เขาก็จะเริ่มแตกมาเรื่อยๆ นี่ครับ ใบที่เขาแตกมานะฮะ อันนี้2เดือน แตกยอดรอบที่2แล้วนะครับ ใบแล้วเขาใบเขาก็จะไม่ไหม้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่า ดีเลยนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าสดใสเลยนะครับนี่ครับ โอ้ กล้องวิดีโอของผมเปิด ไฟได้ด้วยนะครับ สุดยอดมาก Note 20 Ultra นะฮะไม่ได้โฆษณานะฮะแต่ว่าดีจริงๆนี่ครับ ใบเขาจะเริ่มค่อยๆแตกมา ครับอันนี้ก็เริ่มหาแล้วนะครับ เริ่มแตก เดี๋ยวผมจะอัดน้ำสักหน่อยครับสังเกตไปก็จะกลางไม่เยอะเท่าไหร่ น้ำเริ่มจะไม่พอแล้วก็ การให้รัศมีวงน้ำ ช่วงหน้าหนาวนี้ผมก็จะ ให้ต้นเท่านี้นะครับต้นประมาณสูงประมาณ เกือบ50 เซน นะครับผมก็จะ ให้รัศมีประมาณ1 เมตรเลยนะครับผม1 เมตรวงกว้างสักหน่อย ทำให้รากเขาเจริญต่อเนื่องนะครับ ให้เกือบทุกวันเลยนะฮะ2 วันครั้ง3 วันครั้งอะไรประมาณนี้ไม่ให้เขาแบบแห้งพื้นก็ไม่ให้เขาพื้นแห้งเลยครับรักษาความชื้นไว้ จะช่วยได้เยอะนะครับในการเจริญเติบโตต่อเนื่องเนี่ยครับ ยอดเขาจะแตกมาเรื่อยๆก็จะโตได้เรื่อยๆแล้วก็แข็งแรง เนี่ยครับใบเขาไม่ไหม้เลยเพราะว่าการให้ปุ๋ยผมก็จังหวะพอดี ไม่ได้กระทบต่อต้นนะฮะ ต้นไม่นอกปุ๋ยนะฮะเดี๋ยวผมไปสาธิตการให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะฮะว่าให้แบบไหน ผมให้ตอนเย็นด้วยนะฮะทดสอบตัวเอง แล้วก็ มันมีวิธีแก้อยู่ บางคนเขาอาจจะบอกว่าตอนเย็นโอ้ยให้ได้ไงให้แล้วมันก็จะเป็นเชื้อราอันนี้ผมไม่เป็นเลยนะครับมันจะมีตัวแก้ เป็นเชื้อราดีไตรโคเดมาแล้วก็ตัวเชื้อรา5กำจัดศัตรูพืชนะฮะตัวนี้ดีมาก อันนี้ผมราดแต่ว่าไม่ได้ราดเข้าโคนนะครับเพื่อนๆก็มันก็รดได้ทุกเวลาครับเพื่อนๆผม ว่างตอนไหนก็รดตอนนั้นเห็นมี ปัญหาอะไรเนี่ยครับผมราดโคนนอกเนี่ยครับวงนอกสุด เนี่ยฮะเทคนิคผมไม่ได้ราดเข้าโคน มันก็จะช่วยได้เยอะครับในการขยาย